นี่ต้องบัฟแล้วป่ะต้องบัฟหรือป่ะ อ๋อบัฟแล้วได้แล้ว
เอ้ยผมได้แล้ว
ทำไมเลือดพี่หายวะ อ๋อไม่ได้เปิดดีเหรอเปิดแล้วนะ
จับอ่ะ
เลือดหายแก้วเลือดหายแก้ว
ตัวพี่อยู่ไหนวะ ก็เปิดดิพี่ดี
อาหารก็เต็ม
เปิดแล้วใช่ป่ะ
เปิดแล้วเปิดแล้วเห็นอยู่ บับกูรักพี่ได้ยัง
เฮ้ยทำไมเลือดลดอ่ะ เฮ้ยทำไมมัน
ไม่มีไม่มีป้ายนะ กำจงกำจัด
หิวนะ
อืม
มันทำไงบ้างวะแป๊บนึง
สหายขึ้นนะ
กดช็อคใช่ไหม
อยู่ละ กดช็อกยัง
มีช็อค
ทำไมเลือด
ยายดีๆนะจ๊ะ
ไม่ครบว่ะ
ช็อกกดยังพี่ ทลายพบหมดเปล่า
ไม่เลือดมันหายไปนิดนึงอ่ะมันมันไม่ถึงยี่สิบเจ็ดอ่ะ
อย่าป่า
แล้วปกติตัวผมมันเลือดเท่าไหร่วะไอ้เหี้ยจำไม่ได้
ของผมเหลือสองหก
ผมก็ไม่
ของผมได้ประมาณสองหกไม่มีปานสามนะ
คุยอะไรไอ้สัตว์มาดิยัดแม่
เนี่ยพิษแค่ พิษห้าพันเองอะ
เฮ้ยทำไมมันไม่
เนี่ย
อะไรวะ
โดน
เจ้าพญาคำแดงตัวเหี้ยใครอยู่เนี่ย
โดน ปั้นยิง
เจ้าพญา
ดึงมาก่อนก็ได้คุณหลุยป้านนะ
เจ้าพญาคำแดงคือใคร
พยายามดึงอยู่พยายามดึงอยู่
ผมไปช่วยตรงอื่นอยู่
จอกเหี้ย
เฮ้ยโอ้โหหมาจรยิงพี่ฟรีตายเลยว่ะ
จอกจอกจอก
ช่วยคุณหลุยอยู่
นิ่มชิบหาย
เอ้ยโอ้โหตัวอะไรวะ ปั้นยังอยู่นะพี่ชาย
โดนดิเหี้ยนรก โดนดิเหี้ย
เฮ้ย ฆ่าหมาจรให้หน่อย
เฮ้ยสัตว์มันตีแรงเหรอวะ
เอ้ยเอ้ยอาฮาวิ่งไปไหนละหนุ่มฮะ
ผมยิงให้ผมยิงให้
โอเค
ผมตบเออให้อยู่เลย
เออตีปั้นตีปั้น
พินดีกับพินสองคน
เขาไล่ไล่ผมจัดเลยว่ะ
ว่าพี่ปั้นอีกห้าเปอร์
แตกดีโง่
ถ้ามาจองไปแล้วมันจะวิ่งเปล่า
ตายดีควาย เหี้ยเขานิ่มเลย
ตายแตกละ
แกให้คุณเมฆสวย
โอ้ย นิ่มจัด
โอ้เฮียโดนอะไรตายไม่รู้
ปั้นแตกแล้วใช่ไหมบรู
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเราขึ้นเรากันปั้นเรากัน ปั้นกันปั้นมันพูดผิด
มันหลุมปั้นกันใหญ่เลย
เออ
มันติดพิษอยู่นะ
พี่ชาย
โอ้โห
มันตีปั้นนะมันตีปั้นนะ
หมดละหมดละ
มันพยายามจะตีปั้น
พิ
มาจอ
เคลียร์
นมาจากไหน
เข้าบ้าน
มันไปเคลียร์มันไป
พินมาจากไหนตัวถึงวะเนี่ย
เอ๊ะหมาจอเข้าบ้านเหรอเดี๋ยวไป
ปันซ้ายปันซ้ายอ่ะ หนูลองหยุดหน้าเลย
จอกเหี้ย
อืมอืมมันแล้วตอนนี้มันเล่นยังไงของมันวะ
โอ้โหโดนดาบทอน
เฮ้ยโหตายว่ะ
ตอนนี้ยางมีกี่แถววะเนี่ย
ตก
ของผมมันสี่แถว
สาม
ผมสี่แถว
ผมสามเอง มีอะไรไม่ได้กดไปลูก
โอ้โหตายได้ไงวะเนี่ย
ตายดิเว้ยจอกสัตว์
ผมไม่มีคัมภีร์เอาง่ายๆอ่ะ
สี่สิบสองอะไรวะไอ้พวกเนี้ย
หมาจร คุยอะไรเรา
ตั้งกระพริบนะพี่ชาย
ตายเอง
กูเห็นตาเมฆกูเห็นตาเมฆตาย
หมอเลยกันหมอเลยพี่ชาย
อุ้ย
ระหว่างนี้เขาน่าจะตีฟัน
ผมโดนบีบที่เยอะมากวันนี้ น่าจะดิวแผน
ไม่นิวแพลนวะ
เฮ้ยแต้มพีนะ
ทำไมกำทำไมกำจัดกับไอ้พวกนี้มันหมดไม่พร้อมกันวะ
ข้างหมดข้างหมดข้างหมด ข้างหมดพี่ข้างหมด
อะไรอะ
ก็กดไปพร้อมกัน
อะไรนะคุณเมฆ
ไอ้กำจัดกับพวกปานสามอะไรพวกเนี้ยมันหมดไม่พร้อมกันนะพี่แตง ไม่ได้กดพร้อมกันหรอ
มันเป็นเวลาออนไลน์ไหมพี่
อาจจะกดไม่พร้อมมั้ง คนดี
คนดีอย่างเธอที่เป็น
เรียกเผา
อาจจะเก่าอยู่กลาง
มันไม่มีให้เธอ
เฮ้ยใครหลุด ลาเต้เย็น
เฮ้ยมันไม่ทำแดงกันหรอวะเนี่ยไม่เข้าใจ
โดนเก่าโดนดิ
กูโดน ใคร
เดี๋ยวพอมันออกมาหนุ่ยวิ่งหมอมันได้นะ
บล็อก
ไม่มีทางวิ่งเลยพี่ชาย
บิโซไม่ได้
ไปแล้วเรนโซไปแล้ว
แหวน
โดนลุมโดนลุมลุยไหม
ไป
ไปบร
แก้ให้แก้ให้ละแก้ให้ละ
พี่หน่อยมาละมาละมาละ
ผมครับ มาอีกว่ะ
เป็นกำลังแก้
โอ้พี่หน่อย
ไม่รอดเลย
เอาไปดันพี่
อีกรอบ
วิ่งวิ่งหมอเลยชุดหนึ่งชุดหนึ่ง
สอรี่
วิ่งเลยวิ่งเลย
ต่อปั้นเกิด
โอ้ไอสัตว์
ปั้นเกิดขวาปั้นเกิดขวา
ปัดขวา
เอาเลยเอาเอากันเลย
มินโซมาโหล
ไปได้
แต่แต่หน้าสั่นอ่ะวิ่งจะวิ่งหมออ่ะเออสวยในน้อยในน้อยเห็นปะ
โง่ไอ้เหี้ย
โดน
โอ้โหมันเอาผมสุด
เออไอ้เหี้ยนี่ขึ้นโต๊ะอยู่แล้ว
โอเคโอเค
เพิ่มลงไปลูก
ปั้นจะแตกกันวะ
ยังยังห้าสิบเปอร์
มีปั้นอยู่ มันแต่แล้ว
เฮ้ยตัวผมค้างอ่ะ อ๋อโดนพินเหรอ
มัน ดีบัฟพินจานแต่ดีบัฟ
เป็น debuff เป็น debuff มันพี่หนุ่ยอยู่นี่
บีมาเรียบร้อย
อุ้ยโดดด้วยเลย
เออ แป๊บหนึ่งพ่อขอเล่นเกมก่อนลูก
เหี้ย ไม่ถนัดเลยว่ะ
บีแม่งติดอมตะบ่อยมากเลยเย็ดแม่
เตรียมต่อต่อคีย์บอร์ดนอกอะพี่
ลงไฟ
ว่า
ปั้นขึ้นแล้วนะ
เลือดกูหายไปไหนวะเนี่ย
ผมวางเข้าบ้าน
ปันขวา
เออแป๊บนึงมันอยู่เต็มอ่ะเพื่อนเรายังไม่มี เดี๋ยวพี่เคลียร์หมอมันก่อนแต้มมันจี้อ่ะ
ผม ผมแดงหมดเลย
ฝั่งไหนซ้ายขวาเดี๋ยวไปด้วย
ขวา กลางกลางกับขวาซ้ายหมดซ้ายเกือบหมด
ปั้นเกิดแล้วพี่
โดนดีโง่
เกียร์ละปั้นแม่งไปตามพี่เซฟเอเค
ควายไม่ได้เข้ม
เออมาตีปั้นให้
เอาหมอมาทำไมวะน่ะอันนั้น
ตีมันดิ <laughs> มอลลี่ไปเอาดิ
ไม่เลือดหายไปไหนวะอะไรหมดวะเนี่ย
พี่นะเขาบ้านเหรอ
อ๋อสหายเหรอ
ไม่เข้าด้วย
หายหมด
อื้อหือเฮียโดนหนูลองทีเดียวตายต้องปั้นมันนะนายน้อยกับอันนี้มันตีปั้นอยู่
โอ้ยมา เออ
ข้างหมดแล้วนะ
เฮ้ ตายไปเอาข้างแล้ว
ร้องกันละงอม
สวยหน่วย
อื้อตาย เดี๋ยวผมวิ่งซ้ายนะทีนี้
โอเคโอเคเข้าเลย
อย่าลืมเอาข้างนะพี่ชาย
เออเดี๋ยวพี่ตีปั้นหรอ
เฮ้ยอะไรวะ ไปวิ่งแล้วเอาข้างดีกว่า <coughs> เกือบลืม แล้วเม่งเม้มไปพี่ชาย
เนาะ
เดี๋ยวรอรอเดี๋ยวมันก็น่าจะทำแดงกันอ่ะ
จริงจริงจริง
เลือดลืมเอาข้างไอ้เหี้ย
เล่นง่ายดิ
โอเคโอเค ง่ายยังไงวะผมผมไม่ง่ายเลยวันนี้นะ
โอเคตอนแดด
ปั้นแตก
อุ้ยไอ้เหี้ยเต่าเก็บหมด
สามนาทียาว
ไอ้ยผมเห็นคนวิ่งบ้านวิ่งกลับเลยกู
กินอยากวิ่งบ้างวะ พัน พันเกิด
ปั้นขึ้นแล้วเออ
อะไรวะพี่หนุ่ยโดนเพชรไววะ
ไม่กูตีไม่ได้วะ
มาละมันมาละ
ไปมาเว้ย
ปันแตก
ไปตรงปั้นมันอ่ะ
โอ้ยรำคาญแค่นี้วะ
ไม่มีท่าวิ่งเลยพี่ชาย
โอเคตรงมันมันลากปั้นไปตีตรงวงฟ้า ผมเข้าไปเอาสหายก่อน
แม่งเตะหลบเตะหลบไอ้สัตว์
โอ้โห
โอ้สะท้อนด้วย
นี่วงกลางนี่กลางวงแม่งเลยแล้วกู
มาจอนไหม
โหบุฟเฟ่จัดตรงนี้
เฮ้ยเฮียโดนอะไรตายวะเฮีย
แสวง
อยู่บ้านใช่ป่ะพี่มีตัวบ้านใช่ป่ะเห็นแล้ว
ไปขวาละ
แหวนเข้าบ้านแหวนเข้าบ้าน
ผมเกิดบ้าน
ไป ผมให้พี่คนเดียวเลย
แสวง โหเฮียไม่ตายสักทีไอ้สัส แม่ง
โอ้ยต้องมาช่วยเก็บ
ตีมันไม่ตายสักที
หมัดแม่งล็อกให้เพื่อนไอ้สัส
ทีนี้ผลึกทีนี้ผลึกก็จะแพงขึ้น เพราะบอทนอกโดนบอทแบนไปหมดแล้วครับ
ด้วยที่อะไรกระพริบเต็มเลยวะเนี่ย
รออะไรอ่ะ
วิ่งมอแล้ววิ่งมอแล้ว
แม่งเตะหลบรอบแรกตลอดเลยแม่ ปีเฮียอะไรเนี่ย
บีเฮิร์น
ไอ้เก๋า
นินไม่มีชื่อ นีน่านีน่าโถ่ย
พยายามแก้ให้อยู่พยายามแก้ให้อยู่ยืนไว้ยืนไว้สวย
โอ้ยตีสิบสองตีสิบสอง
อุ้ยแก้ไม่ได้แก้ไม่ได้เพิ่งแก้ไปพี่ชาย
หมัดเข้าบ้านหมัดเข้าบ้านหมัดเข้าบ้าน
เฮียอะไรหลัง
เนี่ย
ไหน
โดนบี
เดี๋ยว
แล้วพี่
สามเลยว่ะรอบนี้
ไปเกิด
ตายแล้วตายหมดแล้วตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
ไปยังเพชร
โอ้โหยืนอยู่ได้วะ เชี่ยตายละ
โอ้โหสิบสอง
ไอ้เหี้ยเอ้ยโนโฮตอบกูทีเดียวตายไอ้สัส
อังกระปิบนะเดี๋ยวเดี๋ยวดูข้างนะพี่ชาย
มาคนแม่งเยอะจังวะ
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
เอายังเอายังเกิดมาเคลียร์ตรงปั้นมันดิ
ต้องเกิดไปทำข้างอ่ะดิพี่ชาย
อ๋อทำแดงฮะ
ไปเข้าบ้าน
เยียบร
อืมกันบ้านเลย
ผมเกิดบ้านแล้ว
พี่เคลียร์หมอมันก่อน
โกโก้
พี่เบิร์ดบอกพี่ตุ้ยไปแล้วนะ
ได้แล้ว
โอ้มันมาแล้วมันมาแล้วเยอะจัดเยอะจัด
หลบได้หลบดี
ไอ้ที่เอิงก็ยังนิ่มเหมือนเดิม
หลบโคตรดี
ใช่ดีคนเดิม
ผมไม่เห็นหมอที่อยู่อ่ะพี่เบิร์ดมันบักปะวะ
ฮิวอยู่
หลุดเปล่าพี่
ฮิวอยู่ฮิวอยู่
ไอ้เหี้ย หมัดช็อตตี้แม่งมาแจกที่สองตัวตลกว่ะ
โอ้เหี้ยแม่ง
ฮารินเข้าบ้าน
เอาแดงอยู่
เลยวะแม่งเจอบีติดอมตะตลอด
เวลา ออกไปช่วย
ไอ้เหี้ยฮาวะแตะหน้าสั่นช็อตตี้แจกที่มาห้าตัว
ตีบ้าน เอ้ยตามไหนอืม
ไอ้พวกโง่ พวกเฮียโง่อะ ไอ้เฮียแตะหน้าสั่นอะ
บร
โอ้ยเหี้ยอ่อนแรงไอสัตว์เลือดหาย
มาหลอกให้กูกดยาตอนเก็บป้ายหน้าหี
อะ
<laughs> จำ
ความ
แย่ละ
ฝังใจ
ในใจนี่หว่า
ทีนี้
ความในใจ ผมติด debuff ผมไม่ไปผมเลย
เอาหมอไว้ข้างนอกทำไม
เฮ้ยโอ้โหเบิร์ดไปเลย
ไอ้ สัตว์
เฮ้ยดินโซมาตายต่อหน้า นี่โซโดนใครยิงมาเนี่ย
หน่วยถอยมาตายปะ
ไม่แตก
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ตาย นายน้อยดิ
เข้าบ้านตึง
เข้ามาตึกถึกเหรอ
โอ้ย ไม่มีไก่ก็ยังคะแนนนั่นก็นำชิบหายวอด
อืมโดนเตะเตะมาสี่หมื่นว่ะ
ถ้าผมยืนกับคุณหนุ่ยเงา
สิงโตเข้าไปแล้ว
ๆตายแล้ว
ตายแล้วถอยดีกว่า
ๆใส่แล้วเหรอฮะไปด้วย
ถอยดีกว่ามาแล้วมาแล้วพี่ชาย
ไปแล้ว
หมาเข้าบ้านหมา
ใช่ผมเห็นคนวิ่ง
หลังก่อน
เข้าบ้านหมาเข้าบ้านหมาเข้าบ้าน
หมอ วิ่งละกำลังวิ่งไป
อืมเฮียเยอะ เม้ง เอาเรื่อง เม้ง ของจริง
แหวงแหวงมาแหวงมาแพะ
พี่เอาจัดพี่ชาย
ไปไหนอะหนุ่มไปไหนอะ
พี่ชายเมน
เฮียเม้งเก็บหมดอะเมื่อกี้
ตีปั้นเอง นี่เขาไม่ออกจากบ้านเลยเนี่ยผมเหงาเนี่ย
เฮ้ยยาอะไรหมดไม่รู้แป๊บนึงนะ หมดหมดเลยนี่หว่า
อย่าอะไรหมดไม่รู้ต้องดูยิงดารา
เม้งเม้งเอาเอา เม้ง
สิบสองสิบสอง
เม้ง
สี่สิบสองไอ้โก
เห็นเอิงไม่ได้วะ อยากฆ่า แอะ มันคือใครไอพญาส้นตีน
เฮ้ยโอ้โห
เดี๋ยวบอกนะไอ้นู่นมันเปลี่ยนชื่อแล้วพี่
โดนดิโดนดิ
ไอ้ไหนนะ
ไอเดซโซนเหรอ
ไม่เดซโซนก็มี
เดี๋ยวตัวยังอยู่
ยังอยู่อ่ะไอ้ไอพญานี่คือใครวะ
ไม่รู้อะตัวใหม่อะ
มันร้อยห้าสี่อ่ะ
ตัวคุกกี้เหรอ
โง่เหมือนเดิม
เฮ้ยคุกกี้ไม่เปลี่ยนเพศนี่
เอ้ยใครอยู่ข้างใน
ผมนี่แหละอยู่ข้างใน
หนูแม่งนะ
เอ้ยโอ้โหแหวงอยู่บ้านนะพี่แหวงแหวงอยู่บ้านนะแม่งตอกทีเดียวร่วงเลย
มันคือไอ้คำแรน ที่ว่า มันคือไอ้คำแรนแน่เลย
ไอ้มาสีคน ส่วนวิ่งมาวะ
นาทีท้าย
ส่วนวิ่งมาหาผมวะพี่
นาทีท้ายถือว่า ถือว่ารู้มือนะ
รู้มือ
มีเข้าบ้านจ้า คุณโซอย่าตีหมอกูดิ
อื้อหือเหี้ยโดนหนูลอง
มีถอดของด้วยอ่ะ
ผมไม่ต่อยมันผมล็อกอย่างเดียว
ใครอะ
ไม่ถอดของเลยไอ้แหวงอ่ะ
ไอ้แหวง แหวงถอดของ
ตอนมา
โดนล็อกอยู่หน้าบันไดตีไม่ได้ อยู่ตรงคือพอดี
อะไรวะ
เอ้ย
จบแล้วเหรอ
ทำไมผิดหวังขนาดนั้นนะ
อยู่จน
ง่ายเกิน